ตัว
มีรถไหมนะ
มึงแต่งตัวคุยอะไรมึงวะ มึงแต่งตัวเหี้ย
เอาเม็กซิกันมึงไม่รู้จักเหรอ
เม็กซิกันปล่อยผมยาวเหรอ
เหี้ย รออะไรอ่ะ
เม็กซิกันปล่อยผมแล้ว
มึงรู้จักไอ้นี่ว่าเอเลนอะเอเลนอะ
อ๋อแต่เดินชนไหล่ครับไม่ชอบ
ไปน้องน้องน้องไปส่งพี่หน่อยไป น้องไปไม่มีใครคุยเลยเว้ย เหี้ยที่นี่มันเป็นไรวะ
กลัว
ยิงกันชิบหาย
กลัวรถ
แถวนี้มันมีแต่คนยิงยิงว่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูต่อย
ฮัลโหลครับรถอุ้ย ฮัลโหลครับนี่ชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรเอ่ย
โนเนี่ยครับ
อ๋อโนเนียผมชื่อโปเปีย
ไปเจมเจมไปก่อนน้อง
ไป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 
เหี้ยรุ่นใหญ่
ชื่อเจมไม่ใช่หรอโกเจม
ครับไปครับ
ไปก่อนน้องไปไป
ไปด้วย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 
ไปก่อนน้องปลดล็อกรถดิ
ไปด้วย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 
ปลดล็อกรถอะไรของนี่ต้องไปไหน
ไปคันนู้นไปคันนู้นไปคันนู้น ไปเว้ยไปเว้ย
ไปด้วยไปด้วย
เหี้ยมีแต่คนยิงยิงไอ้สัตว์เดี๋ยวกูต่อย
ตอนนี้
อะไรของมึงวะ
ตอนพี่ก่อนเลยกับเพื่อนพี่ก่อน
กูถามมึงอ่ะมึงยิงอะไรมึงวะ ฮะ เหี้ย
ขอโทษครับพี่ผม
แม่
เออนั่นแน่ ไปซะ น้องหลบออกออกออกน้องน้องรถพี่ โอ้โห
ไอ้รถมันเร็วจัง
โอ้โหแรงอ่ะเหี้ยใส่แล้วมึงยืนแอคเลยดิมึงอ่ะ มึงอยู่ไดมอนด์เฮดแล้วมึงแอคเลยดิมึงอ่ะ
อ้าว
อ่ะ เหลือนจัดไปเถอะไป
เฮ้ยน้องไปด้วยน้องน้อง
น้องพ่อมึงดิ ใครน้องมึง ไปตามไป
ไอ้น้องตามมาน้องตามมาถ้าอยากไปอยากมาตามมาตามมา
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปไปไป
สารโอมันรถมันไม่ดีคันนี้
เอ้ย
เอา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 มึงขึ้นไหมเอา
อะไรอ่ะเอา เอาอะไร
เอาเอา
เออดูด้วยครับรถใครครับดู
มึงขับรถอะไรมึงเนี่ยหมอมึงมีตาปะเนี่ย
รถมันเบรกไม่อยู่ครับ
ตบล่วง
ไปไปน้องไปไปไปอย่าเสียวันหน้าดิ
คันเร่งค้าง
เออไม่แล้ว
จะจ่อยมึงจะจ่อยดิไอ้สัตว์มึงจะจ่อยดิ
ปึ้งโก้ ปึ้งเก๊
ไอ้เหี้ย
ปึ้งเก๊
เหี้ยเหี้ย มีประเด็นนี้กัน
เป็นรุ่นใหญ่อีกเนาะ
ชนแม่งดิชนแม่งดิชนแม่งดิ
จูนรถก่อน ก็จูนสูตรอันนี้เลยนะที่อิงกัมมาคัม
สูตรอะไรนะ สูตรอะไรนะ
ลังคัมมัง
สูตรลับเหรอ
อันนี้สูตรลับ สูตรที่ วัยรุ่นเลงคัง เลงคัง
กูไอ้เหี้ยนี่แม่งหลอนแล้วไอ้สัตว์ เนี่ยเนี่ย
เอาเหรอกูเปล่า เหี้ย ตอนนี้น้อง เหี้ยโคตรแรง
เหี้ยแรงอ่ะ
เหี้ย นั่นน่ะนั่นน่ะมันพร้อมมันเหี้ยมันเนี่ยมันพร้อม ก็น้อง
โหตำรวจมีคุยอะไรเปล่า
ฮัลโหลคะอย่าทะเลาะกันต่อหน้านะ
ไม่ไม่มึงมีอะไรไหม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 
รับหนึ่งนะคะ
ปากกาดำปากกาแดงปากกาดำปากกาแดงรู้จักปะ เยี่ย
ไม่เอา ขับขับ
เยี่ยรถโคตรแรงเยี่ยรถโคตรแรงเบรกไม่อยู่ โทษทีว่ะ ไปเลย
เฮียอะไรเปล่าครับ อันนี้ต้องจ่ายค่าผ่านทางครับ <laughs> อาจารย์ขอโทษ กระจอก <laughs> จุไปเยี่ยตาก่อน เด้งดิคุย
น้อง
น้อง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 
น้อง
ไม่ครับกดผิดครับมีกดผิดครับ ไม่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 ห้ามเอ้ยอันนี้ไม่ได้นะครับรถรถผมนะคันนี้ ไป ไปไป
น้องน้อง
อุ้ยสัตว์เลยลืมแล้วเข็มขัดอีกเลย เรามากินกัน ชื่ออะไรครับขอถามกันครับ
ชื่อชื่อมูนครับ
ครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันไว้เจอกัน
อ่าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เรื่องของมึงไอ้เหี้ยเรื่อง
เรามาคุยกันก่อนดีกว่ามั้งนาย
อ้าวอ้าว
เปิดศึกนะมึงเปิดศึกนะรถกูแรงด้วย รถกูโคตรแรง
เอ้ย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  อยู่มากันซ่อ
พี่แรงด้วยดิรถพี่แรงด้วยดิน้อง
เรามาคุยกันก่อน
พี่แรงด้วยดิ
พี่ไม่ทำอะไรเลย ยิงมาตกรถดิ
พี่แรงด้วยดิ
บุ้มบัมกันไป บุ้มบัมกันไป กลัวอะไรพี่มีคำถามเฉย
กลัวอะไรวะ ไอ้สัตว์
พี่มีคำถามเฉย
เออเออเออ
ไม่พี่ถาม
ยิงยิง
พี่คำถามมีจะคุยกับพี่เปล่า
ไม่คุยพี่ไม่คุย
อุ้ยเสียงใหญ่ด้วยต้าเสียงใหญ่ด้วย
โตแล้วดิโตแล้วดินะหนุ่มอ่ะหนุ่มโตแล้วดิหนุ่มคนเนี้ย ยาวนะทีหลังอ่ะเพื่อนพี่อ่ะเข้าใจปะ
อุ้ย
เอ้า
เขาเรียกว่าแผนการไอ้น้อง อ้าว
โคตรขวาย
ไอ้สัส
<laughs>
ถ้าเองชุบพี่
เฮ้ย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 
ถ้าเองชุบพี่ให้ห้าร้อยเรื่องจริงเอาพี่ได้
กูให้แสน
ชิวแล้วพี่ชิวแล้ว
แสนแสนเฮียเหมือนมึงมีเนาะไอ้เฮีย
แสนเจ็บดิมึงอ่ะมึงอะแสนเจ็บดิมึงอ่ะไอ้สัตว์
พี่ชายผม เราเลิกแล้วต่อกันใช่ไหมพี่
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเองเองอย่าดิ
ไม่ไม่เอาไม่เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วเก็บ
ถูกต้องน้องถูกต้องอย่าทำกันน้องอย่าทำกันคนไทยด้วยกันอ่ะเข้าใจปะ
เองเองเองชุบพี่ด้วย
คนไทยด้วยกันไม่ควรทำกันนะเว้ยเฮียจริงๆนะเว้ย
เฮ้ยเอา
เฮ้ยเองเองเองห่อไอ้นี่ดิเองห่อไอ้
ไอ้สัตว์เราเกิดมาเป็นคนไทยอ่ะเฮียเราเกิดมาเป็นคนไทยนะเว้ยไอ้สัตว์เฮีย
ไม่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 ทวีทวี
อะไรวะ
เฮ้ยไป
เฮ้ยอย่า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 ยุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เฮ้ยไปน้อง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 
ยิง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 
น้องไป
เองอย่ายุ่งได้ปะอย่ายุ่งได้ไหมไม่มันไม่ใช่กิจของสงฆ์เข้าใจปะ
เอามันดิเอามันดิเอา
อะไร
อะไรนะ
มัน
มึงอะไรเนี่ยไอ้เปียกมึงเชี่ยอะไร
น้อง ไม่ไม่มึงเป็นไรมึงเป็นไรมึงเป็นไร มึงคิดว่ามึงช่วยชีวิตกูครั้งหนึ่งกูจะแบบดีใจอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ
<laughs>
โอเค
เยี่ย
ตาขับไปเฮียปล่อยเด็กกันไป
ไป ไปน้องไปไปไป ไปไป
พี่ไง
ไป
<laughs>
เออไปน้องไป
เฮ้ย
ไปดีกว่าเว้ยเอาพี่มาครับ
มันมันจะเอามันจะเอามันจะลองกระจอยมันจะลองกระจอยหลายเมืองไป โอ้จ่อยรถพังคุยเอ้ย
เอาหนีได้ชิวๆเออพี่ขอโอกาสน้อง ได้ให้โอกาสพี่เลยว่างั้น
มึงเคย เอฟ
เอาดูดูดูลายนี้เป็นเป็นตัวอย่างดูลายนี้เป็นตัวอย่าง
เจ็ดไปหน้าโรงพยาบาลปะ มึงเคยมึงเคยเอฟ เจ็ด ไปหน้าโรงพยาบาลปะ
ดูลายนี้เป็นตัวอย่าเพิ่งไป ดูลายนี้เป็นตัวอย่างก่อนเอ้ารถดับ
รถพังเอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด
เธอเธอเธอ ไม่มึงไปที่อะไร
เอาดิเอาดิ ไม่ทันสูตรสีม่วงมึงอยากเป็นสีแดงเปล่า
มันไม่อะไรหรอก ซุบซิบซุบซิบกันบอกไม่เอากับพวกนี้ดีกว่าเฮียพวกนี้แม่งตึงดูดูทรงแล้ว
เอาไหมพวกมึงสองตัวเอาเปล่า
เอามึงก็ออกมา
เอาไอ้เฮียนี่เอา
เฮียนี่ยิงอีกตัวหนึ่งใครมึงยิงใครไปแกมึงยิงใครมึงยิงใคร
ยิงใครยิงใคร มีมียิงยิงใคร หรอ
มึงยิงส่วนนะ
มันขึ้นมาลำเฮียอะไรลงไป
มากูไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยพวกเราไปเว้ย
อ่ะได้ พาไปฆ่าแน่พาไปหมกแน่
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย ไปเว้ยพวกเราไปเว้ย
มึงจะทำอะไรกูได้วะกูอยากรู้จัง
เฮ้ย อ่า เฮ้ย มันควายจริงเลยมัน มัน มันไม่โดดก่อนว่าไอ้เฮียมันโง่จริงๆเลยสัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ย
มีโคตรบ่อยเลย
อุ้ยไอ้ยี่ไม่ชนกูเลยแหละไอ้สัตว์
เปิดเพลงวะ
ไม่ชนอุ้ย
เกือบไปแล้วเกือบ
อ๋อ ขอโทษแล้วกูกูกลับคือพื้นฟื้นชีพไหม
ดังโอ้ยไม่ได้
ไอ้ลูกกระ
ไม่ซื้อหรออย่างงี้ไม่ซื้อหรอ
อย่าอย่าอย่าทะเลาะกันครับอย่าทะเลาะกัน
มึงเป็นไรเนี่ยมึงเป็นไรเนี่ย
ทะเลาะกันครับเขาห้ามทะเลาะกัน
ไม่เป็นไรน้อง
ห้ามทะเลาะกัน
ยังไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยมันไม้นี่พี่เองไม่เห็นหรอ
ทะเลาะกันครับพูดจาต้อง
อะไรอะไร
กูจะ
อะไร พูด พูดจะต้อง
ได้เลย
อ๋อครับ
ต่อยป่ะต่อย โอ ซี ป่ะ
ใครมันจะต่อย โอ ซี
ต่อย โอ ซี อะไรต่อย โอ ซี อะไรมึงมึงเอ๋ออะไรมึงเอ๋ออะไรมึงเอ๋ออะไร
เขาเล่นเกมกันไอ้เหี้ยมึงเอ๋อ
เออมึงเอ๋อเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์เขาเล่นเกมกันมึงเอ๋ออะไร
เขาเล่นเกมกันมึงเหี้ย
เหี้ยมาต่อยโอเอามาบอยรถบอยรถบอยรถ
ฟ้องนะฟ้องนะหนึ่งเก้าหนึ่งนะ
เอออย่าต่อย โอ ซี อะไรกันน้อง
ไอ้เหี้ยต่อยกัน
น้องผมไม่ไม่น้องผม
อ๋อ
น้องผม
อย่าต่อยกัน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 
ทำไมวะ
ต่อยบ้าต่อยบ้าต่อยบ้า ต่อยบ้า
มึงสู้พวกกูสองคนไม่ได้หรอกเอาไหมเล่นต่อเลยคุย
เย็ด เย็ดพังเย็ด
นี่ โดนทะลุยิงขวาแค่นั้นแหละ อีกตัวนึง
จักจัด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 
แน่
จักจัดจักจัดเจอเกินไหนวะ
โจ๊กเกอร์
เยี่ยเฟียจัด
อย่าตีซีหน่อยดิเฮ้ยมันมีสงครามอยู่อย่าตีซี
ตีอะ
ตีซีแล้วมันผิดอะไรวะ
ตีซีอะไรใครตีซีมึง
มึงแพ้แค่นั้นเนี่ยกูขอให้พวกมึงแพ้
ใครตีซีมึง
ไม่ตีซีแค่นั้นเนี่ย
ใครตีซีมึงวะ
เออใครตีซีมึงกูถาม
โทษครับโทษครับกดผิดกดผิด แล้วกูไม้บ้าด้วยดิ
มาแล้วพวกกูมาแล้ว
พวกกูพวกกูไม้บ้าด้วย
พอเปิดสงครามแค่นั้นเนี่ย แค่นั้นเนี่ยเปิดสงคราม
มึงเชี่ยอะไร
เปิดสงคราม
ไปไหน มึงเหี้ยอะไรลวงหนึ่ง
ไอ้ไอ้ชูชมพูมึงแหลมแล้วอะเฮ้ย
เย้
กระโดด
กองสร้าง
แอบแอบแม่คุยนะตรงนี้แอบแม่คุยชัวร์
ครับผมครับ
จุดจุดดำครับ
ไออันนี้อันนี้หมอหมอสีม่วงชื่อคุณอะไรนะครับแต้แวดใช่ไหมผมจำไม่ผิดใช่ไหมผมจำได้
แต้แวด
อันนี้นี่แรงแรง
หมอแต้แวด
แต้แวด
ไอ้มึงตลกรายการชื่อ
ไอ้มันขำอะไรอ่ะ
ขำอะไรวะ
แต้แวด
น้องพ่อมึง
เลยพี่คันหนึ่ง
แม่มึงดีสัตว์
เฮ้ยห้ามด่าแม่กันน้องด่าพ่อได้แต่ห้ามมาด่าแม่ไม่ด่าพ่อได้แต่ห้ามด่าแม่ด่าพ่อได้โอเคโอเคน้อง
ด่าปู่ได้ไหม
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ปู่ของสูงเลยไม่ได้
ปู่ของสูงไม่ได้
เออ
เพื่อนพี่วิ่งไปนู้นแล้วปะปะปะ
เอางี้เอางี้เออไปไปละ
ไม่แต่เองเองห้ามด่า พองตาย เฮ้ยมันมายืนจู่จีเฮียอะไรกันวะมันเป็นอะไรวะมันเป็นอะไร
ไม่ไม่ไม่
เป็นอะไร
อะไรนักหนา โดน
เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เจอกูหน่อยดิมึงเจอกูหน่อยดิไอ้สัตว์เหี้ย
เฮ้ยกูเพิ่งมาเขาห้ามตี
เออเขาห้ามตีเฮ้ย กูบอกแล้วอย่าตีตีไอ้สัตว์
อะไรโจ๊กเกอร์อุ้ย
มึงอย่าตีซีเพื่อนกูมึงอย่าตีซีเพื่อนกู
มองไม่เห็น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 มองมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น